ค่ะมากินกันได้เลยนะคะวันนี้เราก็มีผัดพริกถั่วนะคะกับข้าวเปล่าน้ำเก๊กฮวยนะคะอันนี้นะคะ นี่จะเป็นเนื้อไก่นะคะไม่ใช่เนื้อหมูนะคะ อันนี้นะคะข้าวเราก็เนี่ยเนี่ยเอามาจากนะคะมันก็จะมีเกล็ดดำๆนะคะ เราก็ตอนนี้เราหาอยู่นะคะจะมีคลิปเพราะเราเอามาจากบ้านนะคะเพราะ ยังไม่มีคนหานะคะ เราก็เลยมาเอาใส่ถุงมาหาที่กรุงเทพนะคะนี่คือน้ำทิพย์ค่ะน้ำทิพย์รสนะ น้ำทิพย์รส นี่ค่ะเหยาะลงไป แล้วก็นี่มีนี่ด้วย เรามากินกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เผ็ดเผ็ดนะคะต้องตักเยอะ เยอะเลยนะ ก็ผัดพอเนี่ยค่ะมาแซ่บๆกันได้เลยนะจ๊ะ กินไป ไม่เผ็ดมากนะคะพริกแกง น้ำนะคะ น้ำเก๊กฮวย แก้ร้อนในได้ มากินได้เลยจ้ะ พริกแดงๆหน่อย ชามใหญ่ ข้าวหอมมะลิจะนิ่มมาก ค่ะอร่อย เราก็คลุกกับพริกแกงไป มากินกันได้เลยนะคะ เราทำเสร็จแล้วนะคะของเราไม่มีไม่มีกับข้าวมีกับข้าวหลายอย่างมันก็กินไม่อร่อยนะคะอย่างเดียวก็อร่อยกว่า ทำเฉพาะกิน มาเลยมาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวลืมเปิดแสงไฟนะคะเปิดแสงไฟก่อนค่ะ นี่ค่ะส่งมาแล้วสว่างเลยแหละ นี่ค่ะ อืมข้าวหอมมะลิหอมมากค่ะ เพราะว่า เขาไม่ได้ใส่ยานะคะข้าวข้าว เอามาจาก ไปสีมาแล้วก็ใส่กระสอบมาเลย มันก็อาจจะมี กรวดกาก บ้างนะคะแล้วก็ต้องมานั่งมาหาเนี่ยไม่ยากนะคะหาแล้วก็ใส่อีกถุงหนึ่งนะคะเอาขวดสีดำๆนะออก เม็ดจะสวยนะคะ เม็ดข้าวจะสวยค่ะ นี่ค่ะ อืม ดื่มน้ำแล้วสิ เปิดน้ำ มาชวนชิม ผัดพริกไก่นะคะ ผัดพริกแกงไก่ ใส่ถั่วฝักยาว มีน้ำแข็งเป็นวุ้นเลย เป็นวุ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม อร่อยชื่นใจนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ อุ๊ย อุ๊ยมันจะร่วง นี่นะคะพริกๆนะคะ แล้วก็ตักผัดเยอะนะคะแต่ตักใส่ถ้วย เฉพาะทานนะคะ นี่ค่ะ อร่อยอย่างนี้ ค่ะ เราขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะได้ทานให้หมดจานนี้เลยค่ะมันจะเป็นเป็นคลิปสั้นนะคะเดี๋ยวมันจะยาวนะไอ้นี่ใส่กะปิคลุกน่าจะอร่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวจะไปเอากะปิมาใส่คลุกกับข้าวนะคะกับผัดพริก ค่ะก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะสาธุนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินข้าวนะคะกินข้าวกับผัดพริกถั่วนะคะแบบง่ายๆน้ำเก๊กฮวยหนึ่งขวดเล็กนะคะนี่นะคะน้ำเก๊กฮวยนะคะ เราก็มากินด้วยกันเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ข้าวจานใหญ่เลยนะคะก็ผัดพริกก็เฉพาะทานนะคะเอาร่วงเลยจ้า นี่นะคะน้ำเก๊กฮวยนะคะแล้วก็ข้าวเปล่าค่ะ อันนี้เป็นข้าวนะคะข้าวเปล่า นี่นะคะก็มาทานกันได้เลยนะคะก็มีสองอย่างนะคะนี่แหละค่ะ นี่ผัดพริกไก่นะคะ ผัดพริกไก่แล้วก็ ข้าวเปล่าหอมมะลิ น้ำเก๊กฮวยหนึ่งขวดนะคะเดี๋ยวเรามาทานกันได้เลยนะจ๊ะอร่อยอร่อยไปเลยนะคะอันนี้ก็เป็นนะคะที่เรา ผัดพริกถั่วนะคะเราใส่เนื้อไก่นะไม่ได้ใส่เนื้อหมูจ้ะ ใส่เนื้อไก่เฉพาะถ้วยทานนะคะถ้วยเล็กๆจ้ะค่ะ